รถมือสอง JK ค่ะ หลายท่านตามหานะคะ สายทนทานค่ะทุกท่านมาเลยค่ะโตโยต้าสามห่วงนะคะ ทนทานหายห่วง 36,000 บาท เครื่องเบนซินค่ะ เครื่องเดินนิ่งเดินเรียบขับขี่ได้ปกติเกียร์ธรรมดานะคะ ช่วงล่างไม่มีเสียงดังค่ะ พวงมาลัยเป็น power นะคะ กระจกมือหมุน เรือนไมล์ขึ้นครบทุกอย่าง ระบบไฟติดครบ เอกสารชุดโอนครบ แอร์เย็นค่ะ สู้แดดได้สบายเลยนะคะ รถสวยพร้อมใช้วิ่งทางใกล้ทางไกลใช้ได้นะคะทุกท่าน 36,000 บาทค่ะ ราคาสุดประหยัดเลยค่ะ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ รถอยู่หนองจอกกรุงเทพ เกียร์ธรรมดากระจกมือหมุนค่ะทุกท่าน 3 ห่วงนะคะ สนใจนัดดูรถทดลองขับด้วยตนเองค่ะ ติดต่อนัดหมายล่วงหน้าโทรอัปเดตสถานะของตัวรถก่อนด้วยนะคะ แอดมินแนะนำแต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้มาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ